เคยสงสัยกันไหมครับว่าไฟจราจรที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ยทำไมทั่วโลกถึงใช้แค่ สาม สีนี้ แดง เหลือง แล้วก็เขียว ทั้งๆที่ในโลกเรามีสีให้เลือกเป็นล้านๆสีเลยนะ ใช่เลยครับ ไม่ว่าจะไปเที่ยวประเทศไหน พูดภาษาอะไร หรือมีวัฒนธรรมต่างกันยังไง เราก็จะเจอไฟจราจร สาม สีนี้เป็นมาตรฐานเดียวกันหมดเลย ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ แต่มันเป็นผลมาจากการออกแบบที่คิดมาอย่างดีมากๆเลยแหละครับ แล้วคำตอบของมันเนี่ยนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าซับซ้อนแล้วก็น่าทึ่งมาก เพราะมันเกี่ยวโยงไปหมดเลย ตั้งแต่เรื่องการทำงานของสมองเรา หลักฟิสิกส์ของแสง ไปจนถึงประวัติศาสตร์การคมนาคม แล้วก็เรื่องความเป็นความตายบนท้องถนนด้วยซ้ำ เอาละครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กันเลย เรามาเริ่มกันที่สีที่สำคัญที่สุดก่อนเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือสีแดง สัญญาณที่บอกให้หยุดแบบชัดเจน ชนิดที่ว่าไม่มีทางเข้าใจผิดได้ แล้วทำไมต้องเป็นสีแดง คือมันมีเหตุผลหลักๆ อยู่ สอง อย่างเลย อย่างแรกเลยนะครับ เป็นเรื่องของจิตวิทยา สีแดงเนี่ยมันคือสีของเลือด สีของไฟ เป็นสัญลักษณ์ของอันตรายที่ฝังอยู่ในสัญชาตญาณของมนุษย์เรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ส่วนเหตุผลที่ สอง เป็นเรื่องของฟิสิกส์ล้วนๆเลยครับ คือสีแดงเนี่ยมีความยาวคลื่นแสงที่ยาวที่สุดทำให้มันเดินทางในอากาศไปได้ไกลมากที่สุด เราเลยมองเห็นได้ชัดแจ๋วแม้จะอยู่ไกลๆ หรือในสภาพอากาศแย่ๆ อย่างตอนฝนตกหนักๆ หรือมีหมอกลงจัดๆ ครับ โอเค พอมีสัญญาณหยุดแล้ว แต่การจะเปลี่ยนจากหยุดเป็นไปเลยทันทีเนี่ย มันก็อาจจะอันตรายเกินไปถูกไหมครับ นี่แหละครับคือที่มาของสัญญาณเตือน นั่นก็คือไฟสีเหลือง จุดที่สำคัญมากๆเลยก็คือ หน้าที่ของไฟสีเหลืองเนี่ยไม่ใช่การบอกให้หยุดนะครับ แต่เป็นการส่งสัญญาณไปที่สมองของเราว่า เฮ้ย เตรียมตัวนะ เตรียมตัวให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น เป็นช่วงเวลาสั้นๆ ให้เราได้ประเมินสถานการณ์ก่อน ลองนึกภาพตามนะครับ พอไฟเปลี่ยนเป็นสีเหลืองปุ๊บ สมองของเราจะเริ่มทำงานทันทีเลยว่าจะเบรกดีไหม หรือจะเร่งไปให้พ้นแยกดี คือถ้าไม่มีช่วงเวลาให้ตัดสินใจตรงนี้เนี่ย โอ้โห อุบัติเหตุคงจะเยอะกว่านี้มหาศาลแน่ ๆ เพราะจะไม่มีใครรู้จังหวะที่แน่นอนเลย ว่าจะหยุดหรือจะไป เรียกได้ว่าเป็นการออกแบบที่ช่วยลดความวุ่นวายได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ และเมื่อถึงเวลาที่ปลอดภัยแล้ว เราก็ต้องมีสัญญาณที่ชัดเจนมากๆ เพื่อบอกว่าไปได้เลย ซึ่งนั่นก็คือหน้าที่ของสีเขียวนั่นเอง และทำไมต้องเป็นสีเขียวล่ะคำตอบที่สำคัญที่สุดก็คือ พลังของสีตรงข้ามเนี่ยแหละครับ ในทางทฤษฎีสีเนี่ย สีเขียวมันอยู่ตรงข้ามกับสีแดงแบบเป๊ะๆเลย สมองของเราก็เลยแยกแยะ แล้วก็ตีความสองสีนี้ได้เร็วมาก ไม่สับสนเลย คือถ้าสีแดงคือการเตือนภัยขั้นสูงสุด สีเขียวก็คือสัญลักษณ์ของความปลอดภัยขั้นสูงสุดเหมือนกันครับ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ยังมีเหตุผลทางชีววิทยาด้วย คือสีเขียวเนี่ยเป็นสีที่ตาของคนเรามองแล้วรู้สึกสบายที่สุด ช่วยลดความเมื่อยล้าของดวงตาได้ดี แล้วที่สำคัญก็คือ มันยังคงแยกจากสีแดงได้ชัดเจนมากๆ แม้ว่าจะมองจากไกลๆ หรือในสภาพอากาศที่ไม่ค่อยดี ลองคิดดูสิครับว่าถ้าเราใช้สีฟ้าหรือสีขาวเป็นสัญญาณไป โอกาสที่จะสับสนกับสีแดงหรือสีอื่นๆ มันจะสูงกว่านี้เยอะเลย ถึงตรงนี้หลายคนอาจจะคิดว่า อ่า เรื่องก็น่าจะจบแค่นี้แหละมั้ง แต่จริง ๆ แล้วมันยังไม่จบครับ ยังมีอีกประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลย นั่นก็คือที่มาของระบบไฟจราจรทั้งหมดนี้ มันไม่ได้เริ่มต้นอย่างที่เราเราคิดกันนะครับ คือระบบไฟจราจรที่เราใช้กับรถยนต์กันอยู่ทุกวันนี้ มันไม่ได้ถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อรถยนต์ตั้งแต่แรก แต่มันถูกยืมมาจากระบบสัญญาณของรถไฟต่างหากล่ะครับ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ ในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า เนี่ย การรถไฟเขาพัฒนาระบบสัญญาณสีแดงเหลืองเขียวขึ้นมา ใช้ควบคุมการเดินรถให้ปลอดภัยก่อนแล้ว ทีนี้พอเข้าสู่ยุคที่รถยนต์เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ จนถนนเริ่มวุ่นวาย วิศวกรในยุคนั้นก็เลย เอางี้ละกันนำระบบที่มันพิสูจน์ตัวเองแล้วว่า work แถมคนก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วจากรถไฟเนี่ยมาปรับใช้กับรถยนต์ซะเลย แล้วสุดท้ายมันก็ work จริงๆ จนกลายเป็นมาตรฐานที่ใช้กันทั่วโลกมาถึงทุกวันนี้แหละครับ และนี่คือเรื่องสุดท้ายที่ผมคิดว่ามันแสดงให้เห็นถึงความอัจฉริยะของการออกแบบนี้ได้ดีที่สุดเลยครับ ก็คือการที่มันถูกสร้างขึ้นมาให้ทุกคนสามารถใช้งานได้จริง ทีนี้อาจจะมีคำถามตามมาว่า อ้าว แล้วสำหรับคนตาบอดสีล่ะ ที่มีอยู่หลายล้านคนทั่วโลกเลยนะ ที่อาจจะแยกสีแดงกับสีเขียวไม่ออก แล้วพวกเขาจะใช้ไฟจราจรได้ยังไง และนี่แหละครับ คืออีกหนึ่งความสุดยอดของการออกแบบ เพราะสีไม่ใช่สัญญาณเดียวที่ไฟจราจรใช้ แต่ตำแหน่งของไฟก็มีความสำคัญไม่แพ้กันเลย คือไม่ว่าจะเป็นไฟจราจรแนวตั้ง หรือแนวนอนก็ตามเนี่ย ตำแหน่งของไฟแดง เหลืองเขียว มันจะถูกกำหนดไว้ตายตัวเสมอครับ เพราะฉะนั้นต่อให้มองแล้วแยกสีไม่ออก แค่จำตำแหน่งได้ ก็สามารถเข้าใจความหมาย แล้วก็ปฏิบัติตามกฎอย่างถูกต้องและปลอดภัยแล้ว นี่แหละครับ คือสิ่งที่ตอกย้ำให้เห็นว่าการออกแบบที่ยอดเยี่ยมจริงๆ เนี่ยมันต้องคิดถึงผู้ใช้งานทุกคน ซึ่งไฟจราจรก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆเลยครับ ทั้งหมดที่เล่ามานี้ก็คงทำให้เห็นภาพแล้วนะครับว่า ไอ้เจ้าสิ่งเล็ก ๆ ที่เราเห็นกันจนชินตาอย่างไฟจราจรเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคือผลลัพธ์ที่ตกผลึกมาจากทั้งความรู้ทางวิทยาศาสตร์ บทเรียนจากประวัติศาสตร์ แล้วก็การลองผิดลองถูกที่อาจจะต้องแลกมาด้วยชีวิตของคนมากมายเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปที่กำลังจอดรถติดไฟแดงอยู่ ลองเงยหน้ามองมันดูอีกสักทีนะครับ บางทีนะครับ เราอาจจะมองเห็นสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ในมุมที่เปลี่ยนไปจากเดิมเลยก็ได้ครับ